ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อด สอนตัดผมก็เป็น before and after ดีกว่านะครับ ก่อนมาก็คือนางแบบเขาเป็นลักษณะของ long hair หรือลักษณะของผมยาวนะครับ เราเดี๋ยวมาดูนะครับ เทคนิคของงาน cut หรือการตัดในแนวของบ๊อบทุยฟรีสไตล์นะครับ ว่าอ๊อด สมจิตนะครับดิสพักดีหรือ เค ที โอ by Academy เรา cut เราตัดอย่างไรนะครับพอยแรกจุดแรกนะครับออสมีการนำพาหรือ cut ในลักษณะของโซนเปิดถูนะครับ ความหมายก็คือฉันใช้หวีรองหรือเป็น undercut หรือเป็น scissor overcomb นะครับ ใช้หวีรอง cut หรือตัดตามโค้งมนหรือลักษณะของ ear หรือลักษณะของใบหู การ cut หรือการตัดนะครับ เรามีการคุยนะครับกับนางแบบ วันนี้นะครับต้องการตัดทรงอะไรคะนะฮะเราต้องการตัดแบบพี่เบิร์ดก็คือตัดแบบสบายสบายนะครับ ความหมายก็คือนะครับให้ลักษณะของปลายลายชายแนว หรือลักษณะของหูเนี่ยสั้นในลักษณะของการซอยเปิดหูนะครับ เสร็จแล้วออสมาใช้กรรไกรทิมริมหรือเลาะหรือลักษณะของการเปิดลักษณะของการตัดทรง เพื่อให้ทรงออกมาลักษณะของความโดดเด่น หรือกึ่งลักษณะของความสวยงามนะครับ การเรียนรู้หรือการเอาเทคนิคหรือการเอาแขนงของงาน cut หรืองานตัดในแนวของเสยทุยฟรีสไตล์หรือเป็นบ๊อบทุยฟรีสไตล์เนี่ยเรา apply ดัดแปลงมาจากหลาย ๆ ทรงที่กำหนดนะครับ อาจจะเป็นทวิกกี้นะครับ อาจจะเป็นลักษณะของเสยทุยนะครับ อาจจะเป็นลักษณะของทรงรองทรงนะครับในกึ่งของผมชาย ที่ออสนะครับทีมงานมา mix หรือมาผสมผสานในการทำงาน ครับวันนี้ผมออสนะครับสมจิต ดิสพักดีนะครับหรือ เค ที โอ by Academy เอาเทคนิค เอาการทำงานเอารูปลักษณ์หรือการเรียนรู้ในแขนงของสายวิชาชีพ มาแผน สี่ ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวนะครับ TikTok เพียงท่าน at เอกมครับ S O M J I T นะครับออสสมจิตหรือออส TikTok ส่วนทาง Facebook Live แต่ละวันออสเอางานเอาข่าวสาร เอารูปแบบต่างๆ มาแพนหรือมาแชร์ทางช่อง Facebook Live Everyday อาจจะเป็นครั้งหนึ่งนะครับที่เรามีโอกาสมีชัยชนะ หรือลักษณะของงานเป็นแชมป์ผมแห่งประเทศไทย หรือเป็นแชมป์ผมหญิงนะครับในแนวของ Hair Freestyle นะครับเรามา apply มาดัดแปลงเอาเทคนิคของการทำงาน ทุกรูปแบบมาแพนมาแชร์ทางช่อง Facebook Live Everyday ส่วนทาง YouTube หลายท่านเข้ามาแล้วพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดนะครับสอนตัดผมทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถจะ replay กลับไปกลับมาดูได้ทางช่อง YouTube ส่วนนะครับน้องใหม่มาแรงคือตรงช่องเรียวตรงนี้เขา open หรือเปิดกว้างนะครับ เชิญชวนดีกว่านะครับ ให้เพื่อนให้น้องแขนงสายวิชาชีพ เข้ามา present หรือ content งานได้ตรงช่องเรียว เสร็จแล้วเรามาดูเทคนิคของงาน cut หรืองานตัดในแนวของบ๊อบทุยหรือทุยฟรีสไตล์นะครับ จาก point แรกจุดแรกออสมีการ cut หรืองานตัดในส่วนของซีกด้านจรสองขอบปลายชายแนวในกึ่งของหลังหู สามก็คือการสร้างในลักษณะของความทุย สี่นะครับก็คือการยกหรือไล่ระดับในลักษณะของ crown area รูปมงกุฎรูป heart หรือลักษณะของโหนกผม เพื่อให้ขอบปลายชายแนวหรือลักษณะของทรงออกมาลักษณะของงานเด่น หรือกึ่งของความสวยงาม เป็นการเอาเทคนิคนะครับ เป็นการเอางาน เป็นการเอาความรู้แขนงต่างๆ ที่ออสมาแผนนะครับ เสร็จแล้วมาเก็บหรือมาเช็คลักษณะของทรงในลักษณะของโหนกหลังนะครับ การทำงานหรือการเรียนรู้หรือการเอาแขนงของสายวิชาชีพเนี่ยเราสามารถที่จะ apply หรือดัดแปลง เอาสิ่งต่างๆนะครับมา mix หรือมาผสมผสานกัน ความหมายของออสก็คืออาจจะเป็นกึ่งของซาลอน ในแนวของผมหญิงที่เราใช้เป็น scissor cut หรือเป็นกรรไกรหรืออาจจะเป็นแนวของของ barber ในแนวของที่เราใช้เป็น clipper หรือปัตเตอร์เลียน เราสามารถที่จะแต่งขอบปลายชายแนว ในลักษณะของทรงออกมาได้ลักษณะอย่างเดียวกัน เสร็จแล้วออสมาเก็บในโซนของซีกด้านข้างนะครับ guideline เกณฑ์นะครับหรือลักษณะของด้านข้างออสมาปัดหรือลักษณะของไล่ในโหนกหลัง การ cut หรือการตัดหรือไล่ในโหนกหลังเนี่ยเราต้องการให้ปลายลายแนว หรือขอบของด้านหลังเข้ามารวมในรูปมงกุฎรูป heart หรือในโซนของโหนกทุยอันนี้จะทำให้ศีรษะ หรือนะครับหัวเขาออกมาได้ทุยในลักษณะของงานเด่นชัด เสร็จแล้วออสขยับมาในปีกของซีกด้านซ้าย กรอบปลายชายแนวในส่วนของซีกด้านซ้ายออส cut หรือการตัดในแนวของเปิดหูนะครับใช้ guideline เกณฑ์ในส่วนของซีกด้านขวา เช่นเดียวกันนะครับ เราใช้ปลายกรรไกร trim หรือเล็มหรือเก็บลักษณะของงานตัดต่อต่างๆ ให้เขาทรงหรือออกมาได้ smooth หรือกึ่งของความสวยงาม เสร็จแล้วออสมาหวีในส่วนของซีกด้านหน้า เพื่อไล่กรอบปลายชายแนวหรือลักษณะของทรงให้ออกมาลักษณะของงานเด่น หรือลักษณะของงานดีไซน์นะครับ ครับวันนี้ผมออสนะครับสมจิตดิษภักดี หรือ เค ที โอ by Academy ก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เข้ามาแล้วเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ <coughs> ด้วยการกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน กดรูปหัวใจนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ในที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้ออสและทีมงานเดินหน้าก้าวต่อไป เสร็จแล้วออสมาใช้ในโซนของซีกด้านหน้า ที่เรา cut หรือตัดไว้ในโซนของพี่ผมม้านะครับออสมาพลิกมือนะครับหรือมาสะบัด cut เพื่อไล่กรอบปลายชายแนวให้ปัดหรือให้เสยไปในโซนของซีกด้านหลัง กรอบปลายชายแนวหรือลักษณะของงาน cut จะออกมาได้สมบูรณ์แบบนะครับหรือกึ่งบ๊อบทุย hair freestyle <coughs> เสร็จแล้วออสมาเชื่อมต่อในโซนของโหนกหลังนะครับ crown area รูปมงกุฎรูป heart ในโซนของโหนกหลังนะครับ เรามาเชื่อมต่อในโซนของตีนผมหรือลักษณะของการไล่ในลักษณะของโหนกของความทุยนะครับ อาจจะเป็นปีกซ้ายนะครับ ปีกขวานะครับ ตลอดจนถึงขอบปลายชายแนว ในโซนของโหนกผม อันนี้เป็นเทคนิคหรืองาน cut หรืองานตัดนะครับในในแนวของศีรษะทุยนะครับ เพื่อนน้องนะครับ ตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านเข้ามาแล้วอยากจะศึกษานะครับ เพียงท่าน add เอกมครับ S O M J I T นะครับออสมจิตหรือออส TikTok ตรงนี้ท่านก็สามารถศึกษาเรียนรู้ได้ฟรี ส่วนทาง Facebook Live Everyday ท่านก็สามารถเรียนรู้ได้ทุกแขนงหรือการทำงานนะครับ ส่วนทาง YouTube ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้าไปได้ หรือพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดนะครับ สอนตัดผมทาง YouTube ส่วนน้องใหม่มาแรงทางช่องเรียว ตรงนี้ท่านก็สามารถเข้ามา present หรือ content งานได้ สุดท้ายออสมาเช็คหรือลักษณะเก็บของทรง เพื่อให้ทรงหรือการทำงานออกมาในลักษณะกึ่งของสมบูรณ์แบบ หรือเป็นแนวของถอยทุย hair ฟรีสไตล์หรือเป็นบ๊อบฟรีสไตล์นะครับ เสร็จแล้วออสมา trim มาเล็มหรือมาเก็บลักษณะสัดส่วนต่างๆ ความหมายก็คือการเช็คหรือการไล่ในลักษณะกรอบของทรง การทำงานในกึ่งลักษณะของ white hair หรือกึ่งของผมขาว บางครั้งถ้าเราตัดถ้าเราไม่เข้าใจหลักจะดูศีรษะหรือหัวเขาแบนนะครับ เพราะจะดูเหมือนกับเส้นผมบางนะครับ การที่มีผมสีขาวเนี่ยจะดูลักษณะของเส้นผมน้อย เราจะทำอย่างไรนะครับ ที่ให้มีลักษณะของเส้นผมหนานะครับ หรือมีเส้นผมเยอะ แล้วเราจะตัดอย่างไรนะครับ ให้ดูศีรษะโครงสร้างหรือหัวเขาทุยนะครับ เราจะทำอย่างไร หรือเราจะคัดหรือเราจะตัดทรงอย่างไรให้เขาสามารถที่จะเซตหรือจัดทรงได้นะครับ อันนี้เป็นโจทย์นะครับที่นะครับที่นางแบบนะครับเขาให้หลักการนะครับ ว่าวันนี้เขาต้องการให้ตัดในลักษณะของศีรษะทุยสองนะครับขอให้มีเนื้อผมที่หนานะครับสามที่ให้หวีหรือจัดเซตทรงเองได้ว้าวอูแม่เจ้านะครับ อันนี้ออสจัดให้นะครับ เสร็จแล้วเราจะเห็นนะครับศีรษะ โครงสร้างนะครับลายแนวหรือ body หรือหัวข้อออกมาได้ทุยเด่นชัดนะครับ ส่วนทรงนะครับออสแค่แค่เป็น finger นะครับหรือใช่แค่เป็นนิ้วนะครับดอยนะครับ ทรงก็จะออกมาได้ตามศีรษะหรือลักษณะของความทุย ส่วนนะครับการที่เราคัดหรือตัดออกมาแล้วนะครับ ถึงจะเป็น white hair หรือกึ่งของผมขาว ก็จะเห็นมีเนื้อผมที่เยอะนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคของการทำงานที่ออสนะครับได้มีโอกาสไปศึกษาไปเรียนรู้ที่ปารีส หรือเอาหลักการนะครับของยินหลุยดีฟรอสนะครับหรือเป็นอเล็กซองเดสปารีสที่ออสได้พัฒนาหรือเอาหลักการจากการศึกษาหรือการพัฒนานะครับมาไฝ่ฟ้าเอาหลักการมาแบ่งหรือมาแชร์ ให้เพื่อนให้น้องตลอดจนช่างเสริมสวยทุกท่าน ได้มีโอกาสศึกษาหรือเรียนรู้ สี่ ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว สี่ ช่องทางนี้เพื่อนน้องตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านก็สามารถเข้ามาศึกษาและก็เรียนรู้ได้ฟรีนะครับไม่เสียค่าใช้จ่าย สุดท้ายนะครับหลายท่านเข้ามาชมหรือหลายท่านเข้ามาศึกษา หรือหลายท่านเข้ามาพัฒนานะครับ อยากจะเรียนรู้ หรืออยากจะพัฒนาหรืออยากจะเอาเอาหลักการนะครับ เพียงท่าน add นะครับ เอกมครับ S O M J I T นะครับออสมจิต หรือออส TikTok นะครับ หรือลักษณะของช่อง YouTube นะครับ เพียงท่านพิมพ์นะครับว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถศึกษาเรียนรู้ได้ตลอดนะครับ ส่วนนะครับการไดหรือการเป่าเซตการจัดทรงถ้าเป็นผมที่เบา สิ่งที่ดีที่สุดก็คือใช้ตัว setting หรือใช้ตัวล็อกทรงนะครับ อาจจะเป็นมูสเจลนะครับหรือเป็นลักษณะของการดูแลในลักษณะของเส้นผมหรือบำรุง อันนี้เขาสามารถที่เอาล็อกหรือจัดทรงเองได้นะครับ สุดท้ายจะเห็นนะครับขอบปลายชายแนว หรือทรงออกมาได้สมบูรณ์แบบ ความหมายก็คือทุยออกมาได้สวยงามครับ body หรือรูปลักษณ์ของทรงออกมาได้เทรนหรือเป็นลุคของสมัยใหม่ ส่วนนะครับลายแนวออกมาได้ผิวหวานนะครับ เป็นการทำงานดีกว่านะครับที่อ๊อดสมจิตดิษภักดีนะครับ หรือ เค ที โอ Academy